คราวนี้ มีเม็ดบนไหมคะ
หนึ่ง
มีเม็ดล่างกี่เม็ด
สอง
สอง ลองนับสิ ห้า
ห้าหกเจ็ด
เจ็ด ถูกต้อง เขียนเลขเจ็ดกับกับหัวอีกแล้ว เขียนเลขเจ็ดใหม่ เขียนเลขเจ็ดใหม่ อ่า
นี่เป็นแบบมีขนมขายด้วยอ่ะ
โอเคค่ะ เขียนเลขเจ็ด ต่อไป มีไหมคะ ไม่มีตอบ ศูนย์ อ่า ต่อไป มีเม็ดบนไหม มีเม็ดล่างไหม
หนึ่ง
เม็ดล่างกี่เม็ด
หนึ่ง
หนึ่ง นับซิ นับ นับก่อน นับก่อน
ห้าหก
หก ถูกต้อง ต่อไป มีเม็ดบนไหม
ไม่
ไม่มีนับเลย นับเลย มีกี่เม็ด ลองนับซิ
หนึ่ง สองสามสี่
สี่ เขียนสี่ ต่อไป มีทั้งเม็ดบนเม็ดล่างเลยใช่ไหม
หนึ่ง
อ่า ลองนับดูซิ เม็ดบนมีค่าเท่ากับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า ถูกต้อง ต่อไป มีแต่เม็ดล่างละ
สอง
อ่า สอง สุดยอดเลย ต่อไปเลย ต่อเลย
หกเจ็ดแปด
ถูกต้อง แปด ต่อเลยค่ะ กี่เม็ดคะ
หนึ่ง
หนึ่ง ต่อไป
สองสามสี่
สี่ ถูกต้อง ต่อไป
ห้าหกเจ็ด
ถูกต้อง เม็ดบนมีค่าเท่ากับ ห้า อ่า เท่าไหร่
สาม
ถูกต้อง เก่งมาก